พ่อกินน้ำมะพร้าวไหม
อืม
ฮะ
อืม
อิ่มแล้วเหรอ
อืม
มีหนังยางไหม
No, no, no.
สวัสดีค่ะ คุณตามีกำลังใจเยอะแยะเลย คุณตาทานข้าวหมดชามเลย เก่งมากๆ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ คุณตาชูสองนิ้ว <laughs> คุณตาทานข้าวหมดชามเลย ขอบคุณ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ผู้ติดตามใหม่ เดี๋ยวลงไลค์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ถ้าใครอุดหนุนสินค้าคุณตาก็จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ซ้ายมือ คุณตากินข้าวหมดชาม โอ้โห เก่งจัง อืม อืม นี่หมดชามเลย เดี๋ยวคุณตาทานน้ำขิงต่อนะคะ อุ้ยเต็มถ้วยเต็มถ้วย <laughs> ขิงเต็มถ้วยเลย น้ำขิงเต็มถ้วยเลย <laughs> ปิ่มๆเลยอะ <laughs> กินอุ่นๆหรือกินเย็น กินเย็นหรือกินอุ่น
อืม
พยักหน้ากินเลย กินเย็น
Yeah.
จ้า คุณตาทานน้ำขิงนะคะ เอาอะไรพ่อ ทิชชู่อ่ะ นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่ไงดึงเลย ว่าไม่ต้องกดไม่ต้องกดลงช่างมันอยู่ข้างบนละ จะดูดอันนี้ไหมน้ำมะพร้าว
อืม อ๋อไม่รู้ ใช่
มีน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ
ใช่สอนไม่กิน
มะพร้าวต้นหน้าบ้านจ้า <laughs> คุณตาปลูกเอง มะพร้าวต้นหน้าบ้านนะคะ